ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาตั้งเปิด ตัวโชว์ เอฟ พี เอส หรือว่าพวก จี พี ยู use ไปเท่าไหร่ ซี พี ยู กี่องศานะครับผม ในโปรแกรม MSI Afterburner นะครับ สมมติว่าใคร overclock ไปแล้วก็อยากจะดูว่ามันเฟรมเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะ เรามาตรงที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ฟันเฟืองในตัวโปรแกรมนะ แล้วก็มาตรงแท็บที่ สาม ที่เขียนว่า monitoring นะครับ และข้างล่าง ที่เขียนว่า จี พี ยู temperature ตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊ก ตรงกลางนะครับ ติ๊กถูก แล้วก็มาติ๊กตรง โชว์นะครับ เราต้องติ๊กโชว์ให้มันขึ้นตรงตรงส่วนของ property นะครับในเขียนว่า in โอ เอส ดี ตรงนี้นะครับ พอติ๊กโชว์เสร็จเราก็มากด apply อ่า พอ apply เสร็จเดี๋ยวผมจะพาสลับไปหน้าเกมนะครับ ว่าจะขึ้นไหม อ่า นี่เป็นหน้าเกมนะครับของผมนะ อันนี้ก็จะขึ้นแล้ว ข้างบนมุม มุมซ้ายมือนะครับ จี พี ยู เนี่ย จี พี ยู นี่คือตัวการ์ดจอของเรานะครับ แปดสิบสอง องศา จี พี ยู แปดสิบสอง องศา อันนี้ของผมเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ แปดสิบสอง องศาเนี่ยผมสามารถเล่นได้นะครับ มันร้อนเพราะว่าผม overclock นะฮะ อันนี้เกม Ark Survival นี่ผมปรับเป็นเป็นระดับสูงสุดระดับ Epic นะครับ ผมจะชัดมากนะ อ่ะ ทีเนี้ย อุณหภูมิไม่ควรเกินไม่ควรเกิน เก้าสิบ องศาครับ ไม่ควรเกิน เก้าสิบ องศาในการใช้ทำงาน render หรือว่าเล่นเกมนะฮะ ไม่ว่ากระทั่งอ่า ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะครับ ไม่ควรเกิน เก้าสิบ องศา ในราวแปดสิบ องศา เจ็ดสิบ องศากว่าๆนี่ถือว่าเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ ไปต่อไปนะครับ จี พี ยู use จี พี ยู use มันจะโชว์ว่า กราฟิกการ์ด จี พี ยู การ์ดจอมันใช้งานไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาติ๊กแล้วก็มาติ๊กโชว์ตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊ก apply กลับไปหน้าเกมนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ จี พี ยู การ์ดจอผมเนี่ยใช้ไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ตรงนี้นะครับ ก็คือในแถวแรกของด้านบนนะครับ อ่า สีส้มเนี่ยจะเป็น อ่า อุณหภูมินะครับ แปดสิบสอง องศา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้งานเกือบเต็มเลย ลงมานะครับ อันไหนไม่สำคัญผมจะไม่แนะนำให้เปิดนะฮะ ผมก็จะ พาไป พาไปเรื่อยๆ อ่า memory use นะครับ memory use นี้หมายถึงว่า memory ของการ์ดจอนะครับ อย่างการ์ดจอผมอะมีอยู่แปดจิกนะฮะ แปดจิก อยากจะรู้ว่ามันใช้ไปกี่จิกกี่เมกะไบต์ก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็กดโชว์นะครับ กด apply อ่า ก็จะขึ้นมาตรงนี้ละ เข้าไปดูนะครับ อ่า จะเขียน จะเห็นนะครับว่า mem mem นะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า อ่า ผมจะซูมนิดนึง ตอนนี้เมมผมใช้ไป เจ็ดพัน กว่าเมก เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เมก ก็หมายถึงว่าประมาณเจ็ดจิกกว่าๆนะครับ ซึ่งการ์ดจอผมมีอยู่แปดจิก อ่ะแปดจิกนะฮะ ใช้เกือบเต็มเลย อ่าโอเค ต่อไปเป็น core clock core clock หมายถึงว่า clock ของตัวการ์ดจอเองนะครับ ถ้าใครจะเอาด้วยก็ ติ๊ก ทีนี้ก็ติ๊กโชว์เหมือนเดิมนะครับ ติ๊กโชว์ แล้วก็มากด apply นะฮะ กดเข้าไปดูซิ core clock มันจะมาแบบไหน core clock มันจะอยู่แถวแรกนะครับ ที่เขียนว่า จี พี ยู นะ สีเขียวนะ ตรงขวาขวาสุดที่เป็น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย ตรงนี้นะครับ เมกะเฮิรตซ์นี่นะ ปกติการ์ดจอของผมมัน จะทำได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเมกะเฮิรตซ์นะครับ ด้วยการที่ผม overclock ไปแล้วมันได้ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเมกะเฮิรตซ์แล้วนี่ก็ถือว่าเสถียรในการ ใช้งานเล่นเกมแล้วนะครับ นี่ เอฟ พี เอส ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่านะครับ ก็ถือว่าลื่นๆครับ เพราะจอผมก็แค่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ อ่า ถ้าใครจะใช้ก็ใช้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ ผมไม่ใช้นะ อันนี้ผม เมมนี้ผมไม่ใช้ ผมก็กดออกไป อ่ะ ผมคิดว่ามันมาบังหน้าจอเฉยๆเนาะ Memory Clock Power Percent Power Fan Speed อ่ะ ลอง Fan Speed สิ Fan Speed นี่จะเป็นพัดลมของตัวการ์ดจอนะครับ เรามาติ๊กที่โชว์ แล้วก็ที่ Apply โอเค ไปดูกันนะฮะ Fan Speed นี่ โอ้โห แรงมาก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าผม อันนี้ไหมผมผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า fan speed เนี่ย overclock ประมาณนี้ก็ที่จริงไม่ไม่ควรเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะครับ อยู่ใน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าแรงมากแล้ว เย็นๆนะฮะ แฟนนี่ผมก็ไม่เอาครับ อ่ะ ไม่เอา กดออกไปนะครับ ต่อไป ลงมาเลยลงมาเลย ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู temp ก็คืออุณหภูมิของ ซี พี ยู ให้เราลงมาข้างล่างของที่มันเขียนว่า ซี พี ยู หนึ่ง สอง สาม เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ของเรามันมีหลาย core หลาย clock นะครับ หลาย core ผมจะเอาเป็นตีรวมๆก็คือ ซี พี ยู temp เฉยๆ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้เอานะฮะ อันนี้กด โชว์นะครับ แล้วก็กด apply ซี พี ยู มันก็จะขึ้นมาเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ อุณหภูมิมันประมาณ เจ็ดสิบ องศาเลยนะฮะ ผมเนี่ยนะ โอเค ก็อยู่ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่า เล่นได้สบายครับ เจ็ดสิบ องศา แล้วก็ ซี พี ยู use ลงมาข้างล่างเลยนะครับ ซี พี ยู use อ่า เรามาโชว์ว่า ซี พี ยู เนี่ยมันใช้งานไปเท่าไหร่ ซี พี ยู ผมใช้งานไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู มันเป็น Core ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับของผมนะ ถ้าผมใช้เป็นสูงกว่านี้เป็น Core ไอ เจ็ด ก็น่าจะขับการ์ดจอขับ เอฟ พี เอส ได้ไปสูงกว่านี้หน่อยนะครับ ซี พี ยู use ผมก็จะไม่เอาครับ ผมจะเน้นแค่การ์ดจอ วันนี้ผมเอาออกนะ ซี พี ยู clock ใครอยากรู้ว่า clock ซี พี ยู มันเท่าไหร่กี่เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็เอาสามารถดูได้ครับ ซี พี ยู clock ตรงนี้ apply จะเห็นว่า ซี พี ยู สามจุดเก้า ก็คือ สาม เป็น boost สูงสุดของ ซี พี ยู ผมแล้วนะครับ ผมไม่ได้เพิ่มเพิ่ม overclock ตัว ซี พี ยู นะ ผม clock เฉพาะตัวการ์ดจอนะครับ นี่ สามจุดเก้า นี่ก็สูงสูงเหมือนกัน แล้วก็แรมนะครับ แรม use แรมก็คือแรมจริงๆเนี่ย แรมแปดจิก สิบหกจิก อย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เอาเข้าไปนะฮะ แรมสีฟ้าๆนะแถวนะ ซ้ายประมาณ สิบเอ็ดจิกนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าเมกนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกก็เท่ากับหนึ่งกิกนั่นเองฮะ อันนี้ก็เกือบ สิบสองจิกเลยนะครับ ตัวเกมนะ แต่ว่าแรมของผมมีทั้งหมด สิบหกจิกนะครับที่ใส่ไป ต่อไป frame rate นะครับ อันนี้น่าจะอันสุดท้ายละ frame rate คือว่า เอฟ พี เอส นะฮะ เอฟ พี เอส ก็เปิดโชว์นะครับ ตั้งโชว์ กด apply นะครับ frame rate อ่าของผมนี่ overclock สูงสุด พร้อมกับปรับสูงสุดเกม Ark นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าเฟรมนะฮะ ถ้ามีสิ่งอ่าอะไรเยอะๆ ก็ตีไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะครับ แต่นี่มันเป็นเซิร์ฟ mod นะครับ เซิร์ฟ mod ซึ่งมันกินทรัพยากรสูงกว่าเซิร์ฟปกติทั่วไปนะครับ ต้องการการ overclock ที่ที่ดีนะฮะในการเล่น อ่ะ frame time frame time คืออะไร frame time คือ เวลาเราจะดูว่า เราจะเล่นเกมได้นิ่งไม่นิ่งนะครับ มาดูตรง frame time frame time อันนี้คือ สิบหกจุดหก สิบหกจุดสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบ นี้นะขาวๆนะครับ อันนี้คือถ้ามันวิ่งนิ่งๆนะครับ วิ่งนิ่งๆ ไม่กระโดดไปมา ก็แสดงว่าคุณก็จะเล่นเกมตัวนั้นได้ลื่นนะครับ นี่อันนี้ผมวิ่งวิ่งแบบวิ่งเร็วๆให้ดู สิบแปด สิบเจ็ด อันนี้ถือว่าลื่นอยู่นะครับ ถือว่าลื่นอยู่นะ ถ้ามันไม่ได้สวิงมาก ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เอา ผมไม่จำเป็นต้อง ต้องไปดู frame time อะไรอย่างนั้นนะฮะ อ่า อันนี้ผมมาตั้งให้ดูว่ามันมีอะไรในส่วนสำคัญบ้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานก็เอาไปตั้งนะครับ สิ่งที่ผมต้องการตั้งจริงๆเลยก็คือ อุณหภูมิฮะ อุณหภูมิผมผมอยากรู้แค่อุณหภูมิแค่นั้นเอง อย่างอื่นเนี่ยผมจะไม่เอา frame rate frame rate ผมก็ไม่เอาฮะ frame rate ที่ไม่เอาเพราะว่าผมใช้การ์ดจอ NVIDIA แล้วผมก็ใช้ NVIDIA GeForce ในการอัดหน้าจอ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ NVIDIA GeForce ในการอัดหน้าจอ ซึ่งมันอัดได้ลื่นไหลและก็ฟรีนะครับ แต่ข้อเสียคือมันไม่สามารถ pause pause คลิปได้ มันอัดคืออัดตัวยาวเลยฮะ จะเห็นไหมเขียวสีเขียวๆ มุมบนขวามือคือ frame rate ของ NVIDIA นะครับที่ที่โชว์นะครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับ frame rate ของ เอฟ ไอ After Afterburner นี่แหละ ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่เอาไม่จำเป็นต้อง F เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับ frame rate ที่ผมไม่เอา ก็กาออกไปกด apply ไป แรมผมก็ไม่เอาฮะ ซี พี ยู ซี พี ยู temp นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกผมต้องการแค่อุณหภูมินะครับ mem mem ไม่เอา ซี พี ยู use ก็ไม่เอา ผมเอาแค่อุณหภูมิของการ์ดจอแล้วก็ ซี พี ยู แค่นั้นเองนะฮะ อ่า ครับ กด apply โอเค กดย่อลงครับ อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาผมเล่นเกมหรือว่าผมอัดคลิปอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็จะดูไม่ไม่รกไม่เลอะเทอะไม่บังจอแล้วนะฮะครับ เพราะว่าผมได้ทำให้มันเสถียรแล้ว สำหรับใครที่จะเปิดโชว์แรกๆก็เอาไว้ดูเฉยๆว่ามัน เอาไว้ test ว่ามันเสถียรหรือยัง ถ้าเสถียรแล้วก็เอาออกก็ได้ครับ นี่ทำอย่างผมก็ได้นะ มีทั้ง frame rate ของ NVIDIA ขวามือแล้ว แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอกับ ซี พี ยู อยู่ตรงซ้ายมือครับ ผมแค่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับผม ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ